สวัสดีค่ะทริปนี้เรามาชมไม้โทนสีม่วงกันค่ะ ก็จะชื่อว่าม่วงสาลีนะคะ ม่วงสาลีเป็นไม้ที่มีความสวยงามดอกออกที่ปลายกิ่งนะคะ อยู่ในวงเดียวกับตะแบกของไทยเราเนี่ยค่ะ ก็ ออกที่ปลายกิ่งแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะบอกว่า เมื่อแรกแย้มเนี่ยเขาจะออกเป็นสีชมพูนะคะนะคะ พอแก่หน่อยก็จะเป็นสีม่วงนะคะ ใบเดี่ยวเวียงเรียงสลับค่ะ ชอบน้ำมากแล้วก็ดินร่วนระบายน้ำได้ดีนะคะ ใบจะเป็นสีเขียวนะอันนี้แรกแย้มค่ะ ก็ดอกออกเป็นเวียนเป็นวงทรงกลมเลยค่ะ นี่นะคะ ชมพูใครอยากได้พันธุ์ก็ติดต่อได้นะคะ ชอบแดดจัดเต็มวันค่ะ สูงได้ 3.5 ถึง 4 เมตรนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ ดอกออกเวียนรอบเลยค่ะ แล้วก็ตัดแต่งกิ่งเป็นทรงพุ่มสวยงามค่ะ เมื่อแรกแย้มจะเป็นสีชมพูนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วพอแก่หน่อยก็จะเป็นสี